เราใช้ เป็นขนาด สิบสองคูณสิบสอง เป็นกระดาษที่กระดาษข้าง
เพิ่มมัน เพิ่มมันด้านหนึ่ง
กระดาษข้างหนึ่ง กระดาษมันหน้าหนึ่งนะครับผม ที่ใช้ห่อข้าวมันไก่ ถ้า อยากจะลดต้นทุนไม่ใช้กล่อง กระดาษ กล่องชั้นอ้อยอะไรอย่างนี้ กระดาษมันได้ครับ นี้จะมาสอนการห่อผัดไทยนะครับผม ผัดไทยที่ผัดเสร็จแล้วนะครับ ไว้ตรงกลางเลย ใส่ถั่วไปข้างๆนะครับ จับมุมข้างหนึ่ง แบบนี้ บีบข้างๆ ซ้ายขวา
เหมือนห่อหมกเลย
เสร็จแล้วครับ แบบนี้ แบบนี้ หนังยางเกี่ยวกัน สำหรับหนึ่งห่อนะครับ หกคูณสิบสี่ ใส่ได้พอดีเลย
ต้องแถมเครื่องเคียงไหม
แถมแถม
แถมอะไรบ้าง
ถั่วงอกกุ้ยช่าย
ใส่เลย เอาขายจริงเพราะว่าลูกค้าไปทำขายจริง แล้วก็มะนาวซีกใช่ไหม
ครับผม ถั่วงอกกุ้ยช่ายนะครับ ง่ายๆ ออกไป
ครับส่วนราคาขายก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ ก็ถ้าเป็นกุ้งหมึกก็จะอยู่ประมาณห่อละ ห้าสิบบาทโดยประมาณ ถ้าเราแต่งจานเรามีคนล้างจานเรามีพนักงานเสิร์ฟที่ร้านเราก็ปรับขึ้นราคาตามที่เห็นสมควรนะครับ
ผัดเสร็จแล้วเราจะพามาจัดจานกันนะครับผม ถั่วงอก ใบกุ้ยช่าย จัดแบบนี้นะครับ เวลาพร้อมเสิร์ฟ ขายลูกค้า มะนาว ถั่วลิสง บดหยาบๆ พริกป่น น้ำตาลครับ พร้อมเสิร์ฟ
ยกหน่อย
ผม
อ่ะ
หัวตูด หั่นตรงนี้ แกะเม็ดออกด้วยนะครับ เพื่อความถูกใจของลูกค้า